ตั้งสติหน่อยเอส เป็นอะไรหรือเปล่า เหมือนเธอจะฝันร้ายนะ เอส ความรู้สึกแดจาวูนี่มัน คืออะไรกัน อะไรเนี่ย กลัวฝันร้ายใช่ไหม มันสยดสยองมากเลยเหรอ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำเย็นมาให้ก่อน เธอจะได้ดื่มแล้วก็ใจเย็น ฮะ แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่ฝันร้ายล่ะคะ หรือจะเป็นฝันบอกเหตุ ฉันก็ไม่แน่ใจค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องทำให้ฝันของเธอไม่เป็นจริง เมื่อก่อนฉันเคยคิดว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเกินเหตุ แต่ดูเหมือนว่า ตอนนี้ความเด็ดเดี่ยวของคุณมันช่วยปลอบโยนฉันซะงั้น ถ้าจะให้เรียบเรียงสถานการณ์อีกรอบก็คือ องค์ชายสองกลับขึ้นไปยังเมืองหลวงแล้ว จึงไม่มีทางที่จะเจอกันที่เขต6ได้ ทว่าทางด้านคณะนักบวชก็น่าจะต้องเจอกับเอสแล้วประเด็นหลักก็อยู่ที่ว่าการเจอกันครั้งนั้นเขาจะคุยเรื่องอะไร นอกจากนี้เราก็ควรลดการมีปฏิสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุดด้วยค่ะ เพราะเป้าหมายของเราก็คือการบุกเข้าไปในสถานที่ประมูล แล้วก็ออกมาก่อนที่ฝั่งนั้นจะรู้ตัว หลังจากที่ฝันแบบนั้น ความรู้สึกอึดอัดมันก็ไม่หายไปสักที เราพักกันสักหน่อยดีไหม พอตกกลางคืนแล้วอากาศหนาวมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นปลายฤดูหนาวอยู่นี่นา ถ้าจะให้อากาศหายหนาวก็ต้องรออีกตั้ง2 เดือน เมื่อกี้ตอนฉันอยู่กับองค์ชายสองเพียงลำพัง เขาพูดถึงเรื่องสร้อยคอด้วยล่ะค่ะ เรื่องสร้อยคอ ค่ะ แม้ฉันจะได้ฟัง แต่เรื่องที่ฉันไม่เข้าใจ อย่างเรื่องที่ฉันได้มอบสร้อยคอให้ใครบางคนที่เห็นแก่ตัวไปก็ตาม แล้วจู่ๆเขาก็พูดเรื่องราวในอดีตขึ้นมา ว่ามีเทพองค์หนึ่งรู้สึกขอบคุณเด็กชายผู้เป็นมนุษย์ จึงได้ให้สร้อยคอไปเพื่อเป็นการตอบแทน ใช่แล้วมันถึงถูกบอกต่อๆกันมาว่าเป็นสร้อยคอที่มีสุรเสียงของพระเจ้ายังไงล่ะ เทพองค์นั้น ไม่ใช่ว่าเป็นเอลูอองหรอคะ ในบันทึกประวัติศาสตร์ของราชวงศ์เองก็บันทึกไว้แค่พระเจ้าเท่านั้น ไม่ได้มีการจารึกอย่างแน่ชัดว่าเป็นเอลูออง เพราะเป็นพระเจ้าที่มีเพียงจักรพรรดิองค์แรกเท่านั้นที่เคยได้พบ ชาวจักรวรรดิก็เลยเชื่อว่าเป็นเอลูออง นี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวของฉันนะ เหมือนว่าในพระราชวังจะห้ามไม่ให้มีการศึกษาเกี่ยวกับเทพองค์นั้นแบบไกลๆยังไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่า ในเมื่อเราออกมาพัก งั้นก็หยุดเรื่องน่าปวดหัวไว้แค่นี้ดีกว่า ถ้าเธอรู้สึกอึดอัดเพราะฝันร้ายแล้วล่ะก็ เราลองไปดูไพ่ทาโร่กันดีไหม ฉันไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนั้นเท่าไหร่ค่ะ ใครสนกันล่ะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็แค่อยากได้ยินคำพูดดีๆก็เท่านั้นแหละใครบ้างล่ะที่ไม่รู้ว่ามันเป็นการเล่นละครตบตา เดี๋ยวนะเราจำเป็นต้องฟังขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีครับ ฮัลโหลคะมากันสองคนสินะ ที่ผมมาดูดวงก็เพราะอยากรู้ว่าเรื่องที่เราจะทำมันจะราบรื่นดีไหมครับ ได้ แค่มีความกระตือรือร้นก็ทำได้หมดนั่นแหละ เลือกมาสิ ถ้าเทียบกับการดูขำๆแล้วนี่มันก็จริงจังมากเลยนี่นะ เลือกเสร็จแล้วครับ <coughs> อดีตเคยสุขสบายอยู่บนกองเงินกองทองแต่ปัจจุบันกำลังตกที่นั่งลำบากมากนะสินะ เป็นสถานการณ์ที่ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ แต่ว่าเป็นดวงที่โดดเด่นด้านมีผู้อุปถัมภ์ เพราะงั้นต่อให้ทางที่เดินจะอันตรายก็จะได้สมดังหวัง แถมยังมีไพ่ The Emperor ซึ่งก็หมายถึงการได้เสพสุขอยู่กับลาภยศออกมาด้วย ไพ่เนี้ยไม่ได้ออกมากันง่ายๆนะเนี่ย ดูท่าพ่อหนุ่มคงจะมีแผนจะทำให้ตัวเองได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยสิท่า ตรงมากเลยฮะปกติคนที่มีของอ่ะมักจะไม่ค่อยแสดงตัวใช่ไหม ฉันต้องใช้สมาธิเพราะงั้นช่วยเงียบๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เอาล่ะถ้างั้นฉันจะอ่านไพ่ของคุณ หนู นี่มันไพ่ที่ไม่มีทางออกมาในตอนแรกอดีตเริ่มต้นด้วยความตายปัจจุบันเป็นมีดที่เปื้อนเลือดและสุดท้ายมันหมายถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตที่ทุกอย่างมาลายหายสิ้นไป ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เฮ้ยนี่ หนีไปทั้งที่ทิ้งไพ่ไว้ทั้งหมดเลยด้วยค่ะ ปกติแล้วหมอดูจอมปลอมพันนั้นนะก็มีอยู่เกลื่อนกลาดเลยนี่นะ ก่อนหน้านี้คุณยังบอกว่าเขาเป็นผู้มีความสามารถที่ไม่แสดงตัวอยู่เลยไม่ใช่หรอคะ ของแบบนี้มันมักจะเตรียมกันไว้หมดแล้วแหละอย่าไปใส่ใจเลย ตัวเองดูใส่ใจสุดๆเลยเถอะฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วย ความตายการแก้แค้นดับสลายการเลือกได้แต่ไพ่ไม่ดีอย่างนี้ดูยังไงก็ถือเป็นโชคชะตาหรือเปล่านะ เฟล จำเมื่อก่อนที่ฉันเคยบอกเกี่ยวกับความทรงจำครั้งแรกได้หรือเปล่า ถ้าพูดถึงที่เอลเซเลนเคยถามแล้วล่ะก็ หมายถึงที่เธอเริ่มมองเห็นตัวเลขบนหัวผู้คนใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้ว ความทรงจำของฉันก็คือพ่อกับแม่ที่นั่งคุกเข่าร้องไห้อยู่ตรงหน้าฉัน ในป่าทึบ ราวกับกำลังอ้อนวอนต่อใครบางคนอยู่ แม้แต่ฉันเองก็ไม่กล้าเข้าใจว่าทำไมความทรงจำแรกของฉันต้องเป็นสถานการณ์นั้น ฉันก็เลยไม่ได้บอกเรื่องราวความทรงจำของฉันกับองค์ชายสามแบบจริงๆจังๆด้วย เส้นทางที่เริ่มก้าวเดินเพราะอยากจะรู้ความจริงเราก็อยากจะรู้จักตัวเอง แต่ว่าก็ต้องแบกรับข้อสงสัยที่มากขึ้น แถมในตอนนี้ก็ยังเกิดเรื่องที่ไม่สามารถเข้าใจกับฉันได้อีก ฝันร้าย ความกระหาย แล้วก็ความเศร้าที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในตอนนี้ มาถึงดินแดนที่พระเจ้าทรงโปรดลงมา ตอนนี้มีความกระหายแปลกๆนั่น มันได้ปกคลุมฉันเหมือนตอนนั้นแล้ว เพราะฉันก็อยากจะคิดเพียงว่า ตอนนั้นมันก็แค่การเกิดการตอบสนองแบบแปลกๆเท่านั้น เฟล ถ้าฉันเป็นอันตรายต่อคุณ คุณจะต้องทิ้งฉันอย่างไร้เยื่อใยเลยสินะคะ คุณไม่ต้องลังเลและตัดสินใจอย่างเฉียบขาด แม้จะไม่ใช่ตอนนี้ แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วล่ะก็ ช่วยทำอย่างนั้นด้วยนะคะ เพราะถ้าถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกแบบนั้น ฉันมั่นใจว่า ฉันจะต้องเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อคุณแน่ๆค่ะ เอส ฉันไม่เข้าใจหรอกนะ ว่าเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอะแต่ฉันจะไม่มีวันทิ้งเธอเด็ดขาด ถึงตอนนี้คุณจะยังไม่รู้ แต่ในอนาคตคุณจะได้รู้เองค่ะ เอส ความรู้สึกที่เหมือนจะโล่งใจที่เฟลไม่ตอบตกลงในทันทีแบบนี้ มันเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่านะ ฉันไม่อาจจะเอาความคิดที่ว่า บาดแผลที่เกิดขึ้นบนคอของคุณ ในวันถัดจากวันเทศกาลวันชาติ มันอาจจะมีสาเหตุมาจากฉันออกไปจากหัวได้เลย หญิงสาวที่องค์ชายสองผู้เป็นตัวแทนของพระเจ้า ที่ตลอดมาไม่เคยเผยตัวตน รอคอยเธอมาทั้งชีวิต ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความที่อยากรู้เกี่ยวกับเธอหรือเปล่า ถึงทำให้ทุกคนในเขต6พุ่งเป้าหมายมาที่เอสกันหมด แม้จะรับรู้ได้ว่าคณะนักบวชสงสัยบทสนทนาที่เอสกับองค์ชายสองคุยกันเป็นอย่างมาก แต่พอบอกไปว่ามันเป็นความประสงค์ขององค์ชายสองและเมื่อถึงเวลาต่อให้ไม่อธิบาย ทุกคนก็จะเข้าใจเอง เขาก็ไม่ถามอะไรเกี่ยวกับเธออีกเลย กลับแสดงสีหน้าคาดหวังกับเจตนารมณ์ขององค์ชายสองและปฏิบัติอย่างเป็นมิตรด้วย แม้แต่เหล่าขุนนางที่เข้าใจว่าความเป็นไปนี้ก็เริ่มเข้าหาเอสเช่นกัน <laughs> ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ศิลปะวูเซตครับ นึกไม่ถึงเลยว่าคุณจะมาจริงๆ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ คุณเอชนา <laughs> ท่านมาร์คสวิตอุตส่าห์ชวนด้วยตัวเองเลยนี่คะ เชิญเข้ามาได้เลยครับ ผมจะเริ่มจากการแนะนำสินค้าให้ก่อน ภาพวาดทางศาสนาที่ผมโชว์ให้ดู เป็นภาพแรกก็คือ ผลงานที่ถูกวาดไว้เมื่อ 200 ปีก่อนครับ เป็นผลงานชิ้นเอกที่แสดงให้เห็นถึงพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ที่แสงสว่างขับไล่ความมืดมิด ในสายตาของฉันดูเหมือนว่าเหล่าอัศวินแห่งแสงจะเป็นฝ่ายฆาตกรรมหมู่อยู่ฝ่ายเดียวเลยนะ ถ้าจะให้พูดถึงภาพนี้ มันก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความเอาชนะความมืดอย่างกล้าหาญ ผลงานนี้ก็คือการขับไล่ความมืดมิด ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพที่เหล่าอัศวินแห่งแสง ภาพนี้ก็มีความหมายว่าเป็นการขับไล่ความมืดมิดสินะคะ รู้สึกไม่ชอบใจยังไงก็ไม่รู้ ครับ ใช่แล้วครับ ไม่ทราบว่าการอธิบายของผมมันน่าเบื่อหรือเปล่าครับ ค่ะ เราก็น่าเศร้าใจด้วย สิ่งที่ฉันรอคอย ไม่ใช่รูปภาพไร้ค่าพวกนี้สักหน่อยค่ะ จากที่ฟังมา ฉันสามารถเห็นสิ่งที่หายากซึ่งหาไม่ได้จากที่ไหน ได้จากพิพิธภัณฑ์ศิลปะวูเซตนี่นา คุณไปได้ยินเรื่องนั้นมาจากที่ไหนกัน <laughs> ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ช่วยเอามาโชว์ให้ฉันดูด้วยจะได้ไหมคะ คือว่าเรื่องนั้นน่ะ เห็นแสดงความสนใจก่อน ฉันก็เลยคิดว่าจะได้รับบัตรเชิญมาง่ายๆ แต่นี่เขาไม่คิดให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่านะ ฉันคงต้องปรับแผนนิดหน่อยแล้ว จากที่ได้ฟังมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ได้มีแค่ภาพวาดทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังสามารถซื้อของบูชาที่หายากได้โดยตรงอีกด้วยนี่คะ เรื่องนั้นหรอครับ ค่ะ เหมือนฉันจะได้ยินมาว่ามันมีการซื้อขายที่เหมือนการประมูลอยู่ด้วย หรือฉันจะเข้าใจผิดไปคะ เปล่าครับ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คุณรู้ข้อมูลเป็นอย่างดีก่อนที่จะมาที่นี่สินะครับ ถ้างั้นฉันไปสถานที่ประมูลด้วยได้ไหมคะ ฉันสนใจของบูชามาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ งั้นหรอครับ แต่ว่ามันไม่ใช่การประมูลที่เปิดตลอด <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรอได้เสมอ ฉันยังอยู่ที่เขต6อยู่ เพราะงั้นช่วยติดต่อมาด้วยนะคะ ได้รับบัตรเชิญมาจนได้ฮะ เอสทำได้ดีมาก มาร์ควิสเองก็ไม่ธรรมดาเลย กว่าจะส่งมาให้ก็ต้องไปหามามากกว่า3ครั้งเลยนี่นะ ยังไงมันก็เป็นการไปพบด้วยความจำเป็น เพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างภายในอยู่ดีค่ะ คนอื่นๆที่ไปสืบช่วงที่ฉันสนทนากับเขาทำงานหนักกว่าอีก ตอนนี้เราต้องหาวิธีช่วยพวกเขาออกมา คือว่าถ้าระหว่างนั้นเขาเอาทาสไปซ่อน เราจะทำยังไงหรอพะยะค่ะ ไม่มีทางหรอกค่ะ ความวุ่นวายที่องค์ชายสองเคยก่อทางด้านคณะนักบวชคงมองว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของแผนขององค์ชายสองละค่ะ อีกอย่างคณะนักบวชก็เป็นกลุ่มคนที่เฝ้ารอโอกาสที่จะได้ผลักดันให้องค์ชายสองเป็นจักรพรรดิอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วด้วย เขาคงถือว่าองค์ชายสองกำลังวางแผนที่จะเป็นจักรพรรดิอยู่นั่นแหละ เพราะงั้นคณะนักบวชก็เลยมุ่งมั่นที่จะจับตัวองค์ชายหนึ่งมากทั้งเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าดูแลเกตแถมยังเพิ่มจำนวนหน่วยอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำการตามเมืองต่างๆด้วย มีหนำซ้ำตอนนี้คนของเขต6จะต้องได้รับการยืนยันตัวตนทุกคนด้วยค่ะ ซึ่งที่เอสสามารถเลี่ยงการตรวจค้นได้ก็เพราะความกรุณาของนักบวชค่ะ ที่แน่ๆต้องขอบคุณการเฝ้าระวังที่เข้มงวด ก็เลยทำให้ทาสไปซ่อนไม่ได้ด้วยสินะ ตอนที่กระหม่อมอยู่ที่นี่เขาเอาทาสไปขังไว้ที่ฝั่งขวาของชั้นใต้ดินของตึกเพคะ แล้วก็ ใต้ดินเป็นเหมือนศูนย์กลางของศัตรูเลยเพคะ มันจะมีพวกขาทาสที่ถูกจ้างมาให้คอยคุมอยู่เกลื่อนไปหมด การหลบสายตาของพวกนั้น และทำให้ทาสเป็นอิสระก็คือเป้าหมายของพวกเราเพคะ คุณหนูอาส ผมอยากเจอคุณอีกครั้งอยู่พอดีเลย เรานี่ช่างมีชะตาต้องตาต้องใจกันจริงๆเลยนะครับ <laughs> เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ คนอื่นๆสนใจเรื่องคุณหนูอาสกันมากเลยนะครับ ฉันต้องขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ที่ทุกคนปฏิบัติกับฉันอย่างดี ควรจะเศร้าใจที่มาเจอกันในที่แบบนี้สินะหน้าด้านซะเหลือเกิน แต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่พุ่งความสนใจมาที่ฉันทำให้ง่ายต่อการสำรวจพื้นที่ใต้ดินมากยิ่งขึ้น เพราะแผนไม่ได้มีแค่การปล่อยทาสเป็นอิสระเท่านั้น พวกเรามีงานที่ต้องทำเพิ่มแล้วล่ะ เราจะต้องหาบัญชีรายชื่อด้วย ข้างล่างมันเป็นการซื้อขายไปไปมาๆแบบลับๆ แน่นอนว่าจะต้องมีการวางแผนหักหลังกันอยู่ลึกๆ เราก็ทำบัญชีรายชื่อเอาไว้ หลังจากใช้ความกรุณาของมาร์ควิทที่มีต่อเอสแล้วก็เข้าไปที่ห้องทำงานใต้ดินแล้ว ฉันก็จะไปหาบัญชีรายชื่อกับเซอร์โนอา พอฉันเข้าไปที่สถานที่นั้นทุกซอกทุกมุมแล้ว ฉันก็จะบอกจังหวะให้เธอรู้เอง เอส ทีนี้ก็เข้าไปที่ห้องทำงานได้ อีกเดี๋ยวน่าจะวุ่นวายมาก เอาบัญชีรายชื่อมาให้ได้ด้วยล่ะ วุ่นวายเรื่องอะไรคะ ฉันรู้ตำแหน่งของพวกทาสแล้ว หลังจากพังประตูแล้วจะปาระเบิดควันทันที ไม่ได้จะหลบหนีแบบไม่เป็นจุดสนใจหรอกหรอคะ ในเมื่อมีเหล่าขุนนางอยู่ที่นี่เยอะ เราก็ต้องใช้ประโยชน์จากเรื่องนั้นสิ เราจะให้ทาสวิ่งผ่านห้องโถงที่พวกขุนนางอยู่ พอเริ่มวุ่นวายมากขึ้น พวกล่าทาสก็จะโจมตีได้ยาก เพราะว่ามีขุนนางอยู่ด้วย น่าจะย่นระยะเวลาในการไปถึงประตูทางออกได้พอสมควร อีกอย่างวันนี้เป็นการประมูลที่ไม่มีการนำทาสขึ้นมา การคุ้มกันก็เลยไม่แน่นหนามาก ถ้างั้นก่อนอื่นฉันควรจะไปเจอกับมาร์ควิทแล้วก็ไปที่ห้องทำงานก่อนสินะคะ ช่างเรื่องนั้นก่อนเธอเอส เธอ จับอันตรายอะไรได้หรือเปล่า ไม่มีอันตรายที่ฉันจับได้ค่ะ ทางฝั่งมาสวิทปราโดด้วยเหรอ ค่ะ เขามีชะตาชีวิตที่ยืนยาวนะคะ จะอยู่ไปอีก 30 ปีเลยค่ะ งั้นเหรอ คนแบบเนี้ยไม่น่าอายุยืนเลยเนอะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ฝากด้วยแล้วกัน ฉันไปบอกเนโอไว้แล้ว อยู่ที่นี่นี่เอง ของบูชาเป็นยังไงบ้างครับค่ะ ท่านมาสวิทมันเกินกว่าที่ฉันคิดไว้มาก ก็เลยรู้สึกตื่นตาตื่นใจ เราก็ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ น่าทึ่งจริงๆ ที่คุณรวบรวมของมากมายไว้ได้เยอะขนาดนี้ แหม เลดี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวน ฉันขอไปดูของที่อยู่ใต้ดินด้วยได้ไหมคะ <laughs> ไหนเมื่อคุณเป็นคนแรกที่เห็นค่าของของบูชาขนาดเนี้ย ผมคงต้องให้ดูอยู่แล้วล่ะครับ แต่รบกวนคุณพาองครักษ์ไปให้น้อยที่สุดเลยจะได้ไหมคะ ชิไม่ว่าใครก็ต้องอยากอวดอยู่แล้วสินะ <laughs> ค่ะ แน่นอนว่าที่นี่ดูปลอดภัยจะตาย <laughs> ผมเข้มงวดเรื่องรักษาความปลอดภัยมากเลยนะครับ เชิญทางนี้ครับ ชั้นใต้ดินก็ดูหรูหรามากเลยนะคะ ของบูชานี้คืออะไรหรอ อ๋อ นั่นน่ะ มันเป็นที่บรรจุของน้ำมนต์ของเอลูอองไว้นะครับ ถึงเราจะไม่ได้มีการดูแลเป็นพิเศษ แต่แม้ว่ามันจะผ่านมากว่า10 ปีแล้ว มันก็ยังสะอาดแบบนี้มาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ เอาล่ะ ลองเอาไปดูใกล้ๆสักหน่อยสิครับ ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ย อะไรกัน รู้สึกร้อนวูบวาบในมือ <laughs> สะอาดจริงๆเลยนะคะ พออยู่ต่อหน้าพลังของเอลูอองแล้ว รู้สึกนอบน้อมขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ มีแต่ของบูชาที่ทรงเกียรติมากๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้องขอบคุณความใจดี แล้วก็การอุทิศตนของท่านมาร์ควิทจริงๆเลยค่ะ <laughs> ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าฉันมีเรื่องที่สงสัยอีกนิดหน่อยนะคะ ฉันขอทราบเกี่ยวกับของบูชาที่แวะเวียนมายังที่แห่งนี้ด้วยจะได้ไหมคะ มีของบูชาชิ้นไหนที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่าครับ คือว่า อ๋อถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วเหรอก็ <laughs> งั้นไปที่ห้องทำงานกันดีไหมครับ บางทีที่นี่อาจจะมีบัญชีรายชื่ออยู่ก็ได้ โชคดีที่ไม่ใช่ห้องใหญ่อะไรมาก ทหารรักษาการก็มีประมาณ2 คน โอ้อยู่นี่นี่เอง นี่เป็นเอกสารที่เอาไว้ลงรายชื่อของของที่บูชามาถึงตอนนี้นะครับตายจริง ของบูชาที่คุณกำลังตามหาเป็นของที่หัวหน้านักบวชของวิหารเอลูอองก็ดูจะน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ดูท่าเหล่านักบวชก็เข้ามาประมูลด้วยสินะคะ หรือว่าวันนี้ก็ <laughs> มีแวะมาบ้างเป็นบางครั้งคราวครับ ช่วงเนี้ยคณะนักบวชค่อนข้างยุ่งมากนะครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ผมอยากจะอธิบายมากกว่านี้นะครับ แต่การประมูลน่าจะใกล้เริ่มแล้วล่ะครับ เรากลับไปที่ห้องโถงกันดีกว่า ค่ะ ไปกันครับ เฟลทำอะไรอยู่นะ ฉันจำได้ว่าเขาจะส่งสัญญาณให้ตอนช่วงประมาณนี้นี่นะ เกิดอะไรขึ้น มันไม่ทราบครับ แผ่นดินไหวหรือเปล่า คิดว่าเสียงแบบนั้นมันเป็นเสียงแผ่นดินไหวหรือไง รีบไปดูเดี๋ยวนี้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันน่ะครับ คุณหนูเอชนะรีบไปหาเร็วเข้าครับ ค่ะ นี่มันอะไรกัน เจอแล้วค่ะ ครับ นั่น ท่านมัสวิทที่ที่พวกทาสอยู่ถูกบุกรุกครับ ว่าไงนะ ตอนนี้พวกทาสกำลังออกมาข้างนอก เหล่าทหารคนอื่นๆจึงเข้าไปสกัดอยู่ แต่มีอัศวินที่ไหนก็ไม่รู้ ปรากฏตัวขึ้นทำให้ยากที่จะประจันหน้าครับ บ้าเอ้ยปิดกั้นทางออกใต้ดิน อย่าให้ใครออกไปได้ เราก็จับไอ้พวกนั้นมาก่อน ต้องแย่งบัญชีรายชื่อที่ผู้หญิงคนนั้นเอาไปมาให้ได้ ครับ คุณหนูเอชนะ ค่ะ พวกโง่เอ้ย ฉันบอกให้จับตัวนางผู้หญิงคนนั้นไง ของบูชาที่เขาอวดว่าราคาแพง เสียสติไปแล้วสินะ น้อยนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ขวดนี้มัน น้ำมนต์ เมื่อกี้ จับได้แล้วหนึ่งตัวดี ทำไม แรง เป็นแค่คนชั้นต่ำ ไว้ชีวิต ปี 455 สาเหตุการตาย สิ้นอายุไข คนที่ขายชีวิตของคนอื่นกิน แต่กลับมาร้องขอให้ไว้ชีวิตเนี่ยนะ ปี 455 ปี 454 ปี 453 ปี 452 โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ